สวัสดีครับพบกับรายการอัปเดตประเทศไทยกับผมนะครับกฤษพลเดชวิสัยครับ คลิปนี้ก็จะมาพูดคุยกันถึงเรื่อง อิงฟ้าวราหะ ซึ่ง เป็นมิสแกรนด์ ไทยแลนด์ และเตรียมตัวที่จะไปประกวดมิสแกรนด์อินเตอร์เนชั่นแนล จริงๆแล้วมิสแกรนด์ไทยแลนด์นั้นมีมาหลายต่อหลายคนแล้วนะครับ และผมก็ได้มีโอกาสร่วมงานกับมิสแกรนด์ ไทยแลนด์2คนในการจัดประกวด มิสแกรนด์พิษณุโลกนะครับแล้วก็ได้รู้จักกับคุณณวัฒน์ ได้เจอกันหลายต่อหลายครั้ง ในช่วงที่ได้ร่วมงานด้วยกัน ก็จึงมีความ รู้เรื่อง นางงามพอสมควร ประเด็นที่ว่า จริงๆแล้วไม่มีอะไรหรอกครับ อิงฟ้าก็มาบ่นว่าเหนื่อย ก็เท่านั้นเองแต่ปรากฏว่า แฟนคลับ ของอิงฟ้าก็มาถล่ม มาด่ามาต่อว่าคุณณวัฒน์ อย่างเสียหายหาว่าคุณณวัฒน์ใช้งานหนัก เอาแต่เงิน รวยได้ก็เพราะอิงฟ้า คุณณวัฒน์ก็เลยโมโหแล้วก็ออกมาตอบโต้ ปรากฏว่าผลเสียก็ไม่ใช่ใครหรอกครับก็คือ น้องอิงฟ้าวราหะนั่นเอง แล้วเธอก็ขอลาพักร้อน ไป3 วันจริงๆก็เป็นสิทธิ์ ที่จะลา และกองประกวดก็ ควรจะอนุญาตให้ลา ใช่ไหมครับแต่ปรากฏว่าความสัมพันธ์น่ะ มันไม่ใช่ระหว่างนายจ้างกับลูกจ้าง ไม่ใช่คุณณวัฒน์ กับอิงฟ้า แต่มันเป็นความสัมพันธ์ที่เกินเลยกว่า ในการทำงานอย่างเดียวเพราะคุณณวัฒน์ก็ปั้นคุณอิงฟ้าขึ้นมาแล้วก็เป็นผู้ปกครองด้วย เพราะฉะนั้นมันก็เลยกับเหมือนว่า เราเป็นผู้ปกครองเด็กคนหนึ่งและอยู่ๆแอบไปเที่ยวสิงคโปร์3 วันโดยที่เราไม่รู้เรื่องเลย ว่าไปอย่างไร นั่งเครื่องบินชั้นไหน อะไรทำนองนี้เพราะว่าการที่จะปั้น นางงามขึ้นมาเป็นศิลปินขึ้นเป็นดาราทุกคนทุกอย่างมันต้องอยู่ในกรอบ มันเป็นการ กำกับ ของคุณณวัฒน์ครับ ที่เห็นดาราโด่งดังที่เป็นซูเปอร์สตาร์เนี่ย มันต้องถูกกำกับนะครับอย่าง คุณเบิร์ต แม็กอินไต คุณก๊อตจักรพันธ์เนี่ย ก็จะโดนกำกับว่า เขาจะต้องเป็นซูเปอร์สตาร์ในเมืองไทย ห้ามออก เกมโชว์ เพราะการที่จะออกเกมโชว์ถ้าคุณเบิร์ต ธงชัยหรือคุณก๊อตจักรพันธ์มาออกเกมโชว์บางครั้ง คนก็จะรู้ว่าโง่หรือฉลาดมีไหวพริบหรือไม่มีไหวพริบแล้วมันก็เป็นการตลกขบขัน ไม่ได้ไม่ได้เขาก็เลยต้อง ขีดเส้นไว้ อิงฟ้าก็เช่นกัน อิงฟ้าไม่ได้เป็นคนสวยที่สุดในการประกวดมิสแกรนด์ไทยแลนด์ครั้งนั้นนะครับ แต่คือ กรรมการทั้งหมด รวมทั้งคุณณวัฒน์ด้วยก็จะเล็งว่า สมมุติว่ามีอยู่5คน สวยพอๆกัน บางคนสวยกว่าอิงฟ้าด้วยซ้ำไปแต่ดูภาพรวมว่าใครสามารถจะปั้นได้ใครสามารถ จะดัน ไปเป็นซูเปอร์สตาร์ได้ เขาก็จะหยิบคนนั้นมา เหมือนกับการประกวดต่างๆไม่ว่าจะเป็น Voice The Voice ไม่ว่าจะเป็นบ้าน ต่างๆเนี่ย บางครั้งคนที่ชนะที่หนึ่ง ก็ไม่โด่งดังนะ คนชนะที่สองหลายต่อหลายคนโด่งดังก็คืออยู่ที่ แมวมองจะหยิบใครมาปั้นเท่านั้นเอง นี่เป็นเรื่องละเอียดอ่อนมากๆเราก็ฉุกคิดว่า คุณณวัฒน์ออกมาปกป้องยืนเคียงข้าง อิงฟ้า ตั้งแต่มีเรื่องกับค่ายเก่าค่ายแสงระวี ตอนนี้เจ้าของค่าย แล้วก็ คนที่อยู่ในค่ายก็นั่งหัวเราะกันฟันร่วงไปหมดแล้วละมั้ง ที่ว่าโดนณวัฒน์เจอกับตัวเอง ว่าความดื้อของอิงฟ้า ถ้าท่านสนใจก็ลองไปอ่าน10 กว่าข้อที่ บริษัทแสงระวีเนี่ยเขาเขียนเป็นข้อๆถึง ความไม่ชอบมาพากลของอิงฟ้า เพราะนั้นณวัฒน์ก็ออกคุณณวัฒน์ก็ออกมาบอกว่าดังได้ก็ดับได้แต่จริงๆแล้วไม่ทำหรอกครับเพราะว่าก็ยังมีสัญญากันอยู่แล้วก็คงไม่ปลดหรอกแต่ครั้งนี้เป็นการเตือนแบบแรงๆ เรื่องของเรื่องคุณณวัฒน์ก็โยงไปถึงญาติ ก็ไม่รู้ว่าใครพี่สาวอิงฟ้าหรือเปล่าก็ไม่ได้บอก แล้วก็โยงไปถึง ทอมบอยคนหนึ่ง ซึ่งมาจีบอิงฟ้าอยู่แต่ก็ใช้อักษรย่อว่าต่อนอ เดี๋ยวนี้ การเสพข่าว เราก็บางทีเราไม่ได้อยู่ในวงการเราก็จะไม่รู้หรอกครับ มีอักษรย่อมั่ง มี คำ เฉพาะ พูดถึงคนนี้บ้างเราก็จะไม่รู้เราก็ต้องหาข้อมูลถ้าอยากจะรู้ ผมก็หาข้อมูลให้นะครับว่าตอนอนะคือใครนะครับที่ถูกพาดพิงว่าไปเที่ยวสิงคโปร์ กับน้องอิงฟ้า จริงๆก็ไม่ได้ไปคนเดียวสองคนหรอกก็ไปกันเป็นกลุ่ม แต่ก็เขาก็เป็นทอมบอยก็ยังดูดีกว่าไปกับผู้ชาย นะครับแต่จริงๆแล้วมันก็เหมือนกันละ นะ ก็ไม่มีใครเฉลยก็มี คุณมดดำ คชาพามาเฉลยแบบหลุดหรือแกล้งปล่อยหลุดหรือยังไงก็ไม่รู้นะในการพูดคุยของในรายการ ก็ว่าตอนอนี่ก็คือติ๊นา สุพัชนาถจิตตลีลา ซึ่งเป็นทอมบอย สาวหล่อสุดเท่ เราก็มารู้จักคุณติ๊นากันหน่อยนะครับว่าเธอคือใคร คุณติ๊นานี่เธอเป็นศิลปินนะ ก็ไม่ใช่คนธรรมดาเหมือนกันนะ เกิดปี 2534 นะ ที่โพธารามราชบุรี จบมัธยมศึกษาตอนปลายโรงเรียนสตรีวิทยา และเคยศึกษาที่มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ก่อนจะย้ายมาเรียน ที่มหาวิทยาลัยรังสิต เป็นนักแสดงหน้าหวานลุกห้าวๆแจ้งเกิดจากภาพยนตร์เรื่อง Yes or No อยากรักก็รักเลย นอกจากงานในวงการบันเทิงแล้วยังผันตัวเป็นยูทูบเบอร์เปิดช่องกับเพื่อนๆชื่อว่า ทอมดำดีต่อมาก็มีกระแสข่าวถูกโยงถึงประเด็นอิงฟ้า ชีวิตในวงการบันเทิงเคยผ่านมาบ้างอาทิถ่ายแบบ ต่อมาก็ได้รับเลือกให้รับบทคิมในภาพยนตร์เรื่อง Yes or No แล้วก็แสดงมิวสิกวิดีโอ เพลงถ้าสักวันเธอจะกล้าพอ เรียกว่าแจ้งเกิดเป็นที่รู้จักในวงการบันเทิงและเป็นขวัญใจสาวๆค่อนประเทศ ชีวิตส่วนตัวนะครับก็มีแฟน เป็นเซเลบริตี้สาว ชื่อว่าทรายนารากัญญานาจารี โดยเปิดตัวเมื่อ 2563 หลังจากนั้นก็จะมีภาพหวานของทั้งคู่ในอินสตาแกรมอยู่เรื่อยๆ ติ๊นาเป็นนักแสดง ที่ชัดเจนเรื่องความรักมาก นอกจากนี้ยังรวมตัวกับเพื่อนๆทำรายการ YouTube นั่นก็คือประวัติของ ติ๊นานะครับ หลังจากมีเหตุการณ์แบบนี้แล้วคุณอิงฟ้าก็ออกมา ไลฟ์ ด้วยน้ำตาหลายต่อหลายครั้ง แล้วก็บ่นนู่นบ่นนี่ตามภาษายิ่งเธอออกมาไลฟ์ก็ยิ่ง เป็นสิ่งที่ ไม่ได้เป็นผลดีกับตัวเธอเองหรอกครับ แล้วก็มีหลายต่อหลายคนในเรื่องนี้ก็ออกมาพูดถึง ไม่ว่าจะเป็นผู้อำนวยการกองประกวด ไม่ว่าจะเป็นคุณแม่ ซึ่งมาขอโทษคุณณวัฒน์แล้วก็หลายต่อหลายคนที่ออกมาวิพากษ์วิจารณ์ในเรื่องนี้ ผมคาดการณ์ว่าวันนี้นะ วันนี้เขานัดเจอกัน ตอนบ่ายๆหลังจาก คุณอิงฟ้ากลับมาจาก สิงคโปร์แล้วก็คงมาเคลียร์ใจกับคุณณวัฒน์ก็ไม่มีอะไรหรอกครับขอโทษขอโพย ขอโอกาส ก็เท่านั้นเอง เราบางทีเราต้องดูที่ตัวเองดูสถานะของเราว่าเราซ่าได้ขนาดไหน เรากลางเราเก่งได้ขนาดไหนนะครับ มันก็ต้องดูโอกาส ถ้าเกิดต่อไปเราโด่งดังอ่ะเราเป็นซูเปอร์สตาร์ คราวนี้เราก็ไม่ต้องไปเกรงใจใครแม้แต่คุณณวัฒน์ คือวงการนี้มันก็เป็นอย่างนี้ครับตอนยังไม่ดังเราก็สงบเสงี่ยมเจียมตัวเจียมเจียม นะ แล้วก็ต้อง เอาใจทุกคน ที่อยู่ในวงการ ถ้าจะเป็นดาราก็ต้องเอาใจผู้กำกับเอาใจเจ้าของหนัง ถ้าเป็นนักร้องก็ต้องเอาใจค่ายเอาใจผู้ใหญ่ในค่ายเอาใจโปรดิวเซอร์ เอาใจ นักแต่งเพลง ต้องเอาใจสถานะคือต้อง สงบเสงี่ยมเจียมตัวทำตัวเจียมเจียมและทำตัวให้น่ารักต่อ ผู้ใหญ่เหล่านี้เพราะมันพูดเป็นถึงอนาคตของเราเขาสามารถกำหนด เราได้ มีนักร้องหลายต่อหลายคนยังไม่ดังเท่าไหร่ก็มีปัญหาคือ ญาติเยอะญาติยุ่ง คิดว่า ญาติของตัวเองนั้นเป็นซูเปอร์สตาร์ก็จะมีการต่อรอง แล้วบางครั้ง ผู้หลักผู้ใหญ่โปรดิวเซอร์ ไม่พอใจนี่พูดถึงนักร้องนะก็จะดองเลยบางทีเซ็นสัญญา2 ปี 5 ปีก็ดองเลยไม่ทำเพลงให้ก็จบชีวิตไปเลย แค่เขาไม่พอใจเพราะว่า มันมีคนที่จะปั้นอีกเยอะแยะมากมาย ถ้าเป็น ดาราก็เหมือนกัน แต่ไปมาสายบ่อยๆทำอะไรไม่ถูกใจผู้กำกับเขาก็จะบอกต่อกันไปดอกกันไปถ้าเรื่องเยอะเรื่องมาก ก็จะโดนดองเช่นกัน เพราะฉะนั้นตอนนี้ อิงฟ้ายังอยู่ในสถานะว่ากำลังจะขึ้นนะครับ ก็ต้องระวัง บางครั้งความรักมันก็เป็นสิ่งที่สวยงาม แต่ถ้ามีความรักและทำให้ตัวเอง ถอยลงมา ก็จบ เหมือนกับว่ามีแฟนสักคนพ่อแม่ไม่เอาด้วย แล้วเราก็ยังต้องพึ่งพ่อแม่อยู่ ก็ไปแข็งข้อกับท่านไม่ได้ ไม่ใช่ความกตัญญูรู้คุณอะไรหรอก แต่มันเป็นอนาคตของเราและคนที่จะมาเป็นแฟน ดารานักร้องนักแสดงก็ต้อง ทำใจ นะ เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้ ก็ไม่มีอะไรเป็นบทเรียน ที่สำคัญ ของอิงฟ้า เราไม่มีสิทธิ์เป็นตัวของตัวเองหรอกครับในเมื่อเราต้องการ จะมีชื่อเสียงโด่งดัง เราต้องการที่จะแจ้งเกิดในวงการนี้ ก็เข้าไปขอโทษคุณณวัฒน์แล้วก็จบแล้วก็บอกจะไม่ทำอีกแล้วก็พาคุณตีนาไม่ใช่ตีนา คุณตอนอเนี่ย ชื่ออะไรเนี่ย <laughs> พาเข้าไปเคลียร์ คุณตีนาล่ะใช่พาเข้าไปเคลียร์ ไปคุยไปปรับความเข้าใจ ถ้าเราจะรักกันจริงๆก็ว่ากันไป นี่ก็เรื่องราวที่ผมจะอยากจะเล่าให้ฟังนะครับใน เรื่องเกี่ยวกับวงการบันเทิง วันนี้ก็จบเดี๋ยวรอฟังข่าวดู ว่าคุณณวัฒน์จะว่าอย่างไร ก็ไปขอโทษขอโพยแน่นอนอยู่แล้วมันเป็นเรื่องธรรมดาธรรมดา นะแล้วก็อิงฟ้าต้องทรหดอดทนนะการเป็นดารานักร้องนักแสดงอ่ะกว่าจะถึงจุดหมายปลายทางได้นะมันเหนื่อยนะมันเหมือนนักกีฬาเหมือนกัน มันเหมือนนักมวยเหมือนนักทุกอย่างนะครับ เหนื่อยมากกว่าจะไปถึง เส้นชัย ทุกวงการอ่ะ มันต้องใช้พลังทั้งหมด ให้ดังก่อน พอดังก่อนค่อยว่ากัน ค่อยซ่า ค่อยเก๋า ค่อยเก่งค่อยเชิด ตอนนี้เราต้องดูสถานะของเราแล้วเราก็ต้องสงบเสงี่ยมเอาไว้วันนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามชม รายการอัปเดตประเทศไทย ท่านที่เข้ามาดูในช่อง YouTube กิจโพสต์ Channel ก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ สำหรับท่านที่อยู่ในสายมูเตลู ก็มาร่วมกันสร้างพ่อปู่ศรีสุทโธแม่ย่าศรีปทุมมากับผม บริจาค 1,000 บาท จะได้มีชื่อนามสกุลติดอยู่ที่ฐาน ถ้าบริจาค100 บาท200 บาท500 บาท ก็จะมีชื่อนามสกุล ในการทำพิธีบวงสรวงใหญ่ เมื่อสร้างองค์ปู่ศรีสุโธ องค์ย่าศรีปทุมมาเสร็จเรียบร้อยตั้งที่พิษณุโลกนะครับ วัดราชบูรณะ inbox เข้ามาพูดคุยกันใน Facebook ดร.กิจพลเดชวิสัย แล้วก็ Facebook กิจพลเดชวิสัยวันนี้ขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆขอให้พระคุ้มครอง พี่น้องประชาชนชาวไทยทั้งประเทศครับสวัสดี ขอขอบคุณผู้สนับสนุนรายการ สมาคมสื่อท้องถิ่นสมาคมนักธุรกิจพิษณุโลกสถาบันอิสรพลกองทุนอิสรพลไดมอนด์เวดดิ้งพิษณุโลกสำนักสักยันต์อาจารย์จ้ำศรีบูรพาระยองโรงเรียนสอนสักคิ้วอาจารย์นกแก้วเมืองทองธานี